สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะ มาทำผัด พริกหน่อไม้นะคะ ใส่หมูยอนะคะ ผัดพริกของพี่อ้อยอ่ะพี่อ้อยจะใส่อ่าน้ำมากหน่อยเนาะเพื่อเพื่อที่ <laughs> หัว เพื่อที่เราจะได้เคี่ยวรสชาติต่างๆนะคะ ให้เขาเข้าเนื้อนะคะ ตรงนี้จะเป็นพริกกระเทียมนะคะ ที่โขลกไว้เนาะ แล้วก็พี่อ้อย ก็ใส่เกลือนะคะ เกลือซอสปรุงรสฝาเหลืองนะคะ ซอสปรุงรสฝาเหลืองเนาะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ แล้วก็มีซุปผงเห็ดหอมฟ้าไทยเนาะ อร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำ น้ำล้างครก <laughs> ตรงนี้นะคะจะเคี่ยวให้งวดเลยนะคะ พอน้ำเขางวดเนาะเขาก็จะรสชาติเขาก็จะเข้าเนื้อนะคะ พอรสชาติเข้าเนื้อเขาจะทำให้อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วตัวหน่อไม้นะคะอ่ะพี่อ้อยหั่นเสร็จแล้วนะคะ ต้มน้ำทิ้งสองน้ำเนาะ ตอนต้มน้ำทิ้งก็ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ต้มน้ำทิ้งสองน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่หม้อแบบนี้เนาะ พี่อ้อยจะไม่ใส่กระทะ เพราะว่าตัวนี้จะต้องเคี่ยวให้น้ำแห้ง ก็ไม่ต้องแห้งมากนะคะ ก็คือเหมือนสมมติว่าถ้าเราใส่น้ำประมาณนี้นะคะ คือพอดีพอดีเนาะ ก็ให้น้ำอาจเหลือสัก พอคลุกคลิกนะคะ ตัวนี้จะอร่อยมาก ลองทำดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราคิดว่าเราอยากทานนะคะ ก็ทำเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นมังสวิรัตินะคะ เพราะพี่อ้อยใส่กระเทียมเนาะ แต่ถ้าน้องๆหลายๆคนถ้าไม่อ่าถ้าทานถ้าทานเจเนาะ ก็ไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ ทำแบบนี้ได้เลยเนาะ ถ้ามีใบกะเพราก็ใส่ใบกะเพราด้วยนะ ของพี่อ้อยวันนี้พอดีใบกะเพราไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้พี่อ้อยใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงเนาะ ก็จะได้สีที่เข้มนะคะ หน่อไม้จะไม่เหลืองมาก ผัด อ่า ผัดพริกสดนะคะ ผัดพริกสด อ่า หมูยอหน่อไม้นะคะ หอมหอมอร่อยอร่อยค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเนาะ ฝากช่องน้องสี่ อ่า เข้าไปเป็นกำลังใจให้หลานชายพี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ